안녕하세요นะคะยินดีต้อนรับกลับมาของเฟรมอีกรอบนึงนะคะหลังจากที่เราหายไปประมาณ สองสาม เดือนนะคะแต่เราก็หายไปเพราะเรายุ่งจริงๆนะคะเพราะว่าเรามีช่วงนี้แบบว่าเปิดเทอมแล้วนะคะแล้วก็เครียดๆหลายๆอย่างมีงานนะคะตัดต่องานของอาจารย์อะไรแบบนี้นะคะก็ไม่ว่างเลยจริงๆนะคะต้องขอโทษมากๆเลยนะคะคือช่วงนี้ไม่ว่างมากแต่อยากอัดมากนะคะก็มีน้องๆพี่ๆนะคะหลายคน request มานะคะแล้วก็พยายามทำนะคะเพราะเราอยากทำมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็เหมือนเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะเราเล่นขำๆนะคะเราชอบตัดต่อแล้วก็มาทำตัดต่อนะคะก็ปล่อยคลิปไปนะคะก็คือเต้นคลิปเออ Lion Heart กับ Party ที่เต้นของ Girl Generation นะคะก็อาจจะแบบทำให้ทุกคนหายคิดถึงไปบ้างนะคะคลิปนั้นก็เป็นการเต้น cover ที่แบบกากๆนะคะแต่กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีอยู่เพราะว่ามีเพื่อนเต้น cover นะคะที่ชื่อบอมเบย์นะคะเขาเต้นเก่งเหมือนกันนะคะก็ดีนะคะเราก็เหมือนกับมีกลุ่มรองรับนะคะจากที่โรงเรียนก็จะมีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่คอยเต้นด้วยอยู่มหาลัยก็มีคนเต้นกับเราอีกนะคะเราก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะคือบางคนก็บอกว่าไม่ไม่ได้ย้อนคลิปเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบจะไม่รู้ว่าแบบเออเราเคยเต้นนะอะไรแบบนี้แต่จริงๆเราเต้นเป็นนะคะแล้วมีจังหวะพรสวรรค์ในการเต้นได้ดีเลยทีเดียวนะคะเต้นกากๆนั่นแหละค่ะก็อย่างที่เห็นไปก็เต้นได้แค่นั้นนะคะตอนนี้เราก็อยู่บ้านนะคะเราก็เลยจะมาอัดคลิปสอนแต่งหน้าก่อนแล้วกันนะคะให้หายคิดถึงกันนะคะก็วันนี้เราจะเอามาแบบว่าเป็น mission นะคะจากคุณย่ามอร์กาน่าของเราเองนะคะก็คือให้แต่งหน้าลุคแบบแต่งหน้าให้เหมือนไม่แต่งนะคะก็เราก็ได้ระดับหนึ่งนะคะคือออกมาก็คือโซเหมือนเดิมนั่นเองแล้วก็เราก็จะมีการแต่งหน้าเหมือนกับตามอะไรนะซีรีส์เกาหลีใช่ไหมเรื่องนี้ยงพันนะคะใครดูบ้างนะคะแบบเฮ้ยมันสนุกมากจริงๆคือแบบมันใช่อ่ะคือมันไม่ได้กุ๊กกิ๊กฟินกึกกริ้วอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นแบบอะไรอ่ะเหมือนกับมันมันอ่ะมันเรียกว่าซีรีส์มันอะไรแบบนี้เราชอบมากนะคะคือดังจริงๆนางเอกนะคะก็จะเป็นสไตล์แบบแต่งหน้ายังไงอ่ะเหมือนไม่แต่งตามสไตล์เกาหลีเหมือนเดิมนะคะแต่สีปากก็มาแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นลุคหนึ่งของนางเอกนะคะที่เราค้างอยู่ที่หน้าเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เหมือนหรอกค่ะตอนนี้คนเออคงอาจจะงงว่าแกไม่ได้อัดคลิปนานปากแกรวนหรอพูดเยอะจริงแล้วก็ปากนี่พูดรัวๆนะคะฟังแทบไม่รู้เรื่องเลยนะคะพูดเร็วนะคะแล้วก็มีอีกอันนึงก็ทำ mission นะคะเดี๋ยวไปดูดีกว่าเนาะว่าเราทำอะไรต้องติดตามจนถึงท้ายคลิปเข้าใจไหมเพราะว่าเรามีอะไรน่ารักกุ๊กกิ๊กแบบว่า Korea style มากๆเลยนะคะก็อย่าไปดูการสอนแต่งหน้าที่เหมือนเดิมนะคะก็ตามที่คนอยากดูกันนะคะแล้วก็จัดให้แล้วนะคะก็ไปดูกันเลยดีกว่าเราจะรออะไรไปเลยปิ้ว นะคะตอนนี้นะคะหน้าสดมากๆนะคะสดแบบ เหมือนคนป่วยเป็นโรคระยะสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะคือหน้าตาแบบว่าหมองคล้ำจริงพูดมากนะคะเริ่มค่ะอันดับแรกนะคะลงเหมือนเดิมก่อน คุณย่าค่ะสวัสดีค่ะ นะเริ่มต่อเลยค่ะต่อไปทาครีมกันแดดนะคะอันนี้เราใช้ของ Eucerin เฮ้โฟกัสสิ ช่างมันเถอะไม่โฟกัสเกินไป หน้ามันไปอีก โอเค เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใช้อันนี้กันนะ อันนี้ของ The Body Shop นะคะ เป็นเหมือนกับทาอะไรวะ คล้ายๆแบบอุดโป๊ฉาบเหมือนของ อะไรวะ เออีกอันหนึ่งอะที่เราเคยใช้อะที่โป๊ฉาบที่หน้านะคะ อันนี้เนื้อครีมก็จะเป็นแบบยังไงอะเหมือนไอ้นี่เลยอะขี้ผึ้งที่แปะเวลาแบบเป็นร้อนในอะเนี่ยเนื้อมันเนียนนะคะ เราจะทาบริเวณแก้ม เวลาทาอย่างเงี้ยนะคะ มันจะแบบว่ายังไงล่ะทำให้ของรองพื้นติดหน้าดีนะคะ เวลาปัดแก้มอะไรก็จะติดหน้าดีด้วย ต่อไปใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวเดิมนะคะ เราใช้ตลอดนะคะ เราก็ไม่ซื้อใหม่อะค่ะ ไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลย ขอบตาดำมากเลยค่ะ อันนี้เราจะ makeup no makeup นะคะ อย่าลืม ว้าว หน้าดูขาว เห็นคนชอบ request กันจังนะคะ กับการแต่งหน้าของเฟรมนะคะ ไม่รู้ว่าชอบอะไรกันนะ ชอบความไม่เป็น professional นะคะ หรืออยากจะมาดูหน้าเกาหลีเกาหลีของเฟรม ว่ายังไงคะ เสียงแหบนะคะตอนนี้ ร้องเพลงเยอะแหบปากเยอะนะคะ ร้องเพลงตอนนี้เสียงจะแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึง อยากฟังหรือเปล่า ไม่ร้องหรอก ต่อไปนะคะ เราก็เราก็จะมาใช้แป้งตัวนี้กันนะคะ อันนี้ของเกาหลีนะคะ ชื่ออะไรคะเนี่ย ไม่รู้ค่ะ มาเริ่มใช้กันเลยค่ะ ปัดนานเกินไปแล้วนะคะ อีกนิดเดียวน่าจะเป็นขุยถูเยอะไปนิดนึง ลืมไปค่ะ เราต้องบำรุงปากกันก่อนนะคะ เพราะว่าปากแห้งทะเลทรายซาฮารามาก ต่อไปเขียนคิ้วกันค่ะ ว้าว วันนี้คิ้วดูดีนะคะนิดนึงนี่ได้แล้วนะคะ คิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาปัดแก้มกันก่อนดีกว่านะคะ เรารู้สึกว่าแก้มเราตอนว่าโล่งมากนะคะ ไม่มีสีสันเลยนะคะ เราจะปัดแบบอ่อนๆนะคะ เราใช้สีส้มมาเริ่มปัดกันค่ะ เราอยากแต่งลุคแบบนี้นะคะ คือลุคของนางเอกนะคะ ที่หน้าเหมือนไม่แต่งนั่นเองนะคะ ลุคไหนนะคะ มาดูกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยลุคเนี้ยค่ะ ลุคแบบร้องไห้กึ่มๆอยู่อะค่ะ ดูเห็นไหมเนี่ยค่ะ มันจะมาอยู่บนหน้าเรานะคะ หน้าเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะเอาโอ๊ยตอนนี้หน้าเหมือนคนป่วยจริงๆนะคะ เริ่มค่ะ เดี๋ยวปัดคิ้วนิดนึงดีกว่านะคะ ให้คิ้วอ่อนนะคะ เราจะได้เหมือน ต่อมานะคะ เราก็จะมาตากันนะคะ ตาเราจะใช้สีแบบว่าน้ำตาลก่อน น้ำตาลมันจะเหมือนดูแบบว่าไม่แต่งหน้านั่นเองนะคะ แค่นี้ตาก็น้ำตาลนะคะ เพราะไม่ได้นอน แล้วยังจะเพิ่มความน้ำตาลที่ตาอีก เรากำลังทำ Makeup no Makeup เราต้องย้ำกับตัวเองตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะส้มๆ อย่างเราก็จะใช้ที่ปัดแก้มเมื่อกี้ นะคะ เพราะว่า เราไม่มีอะไรแล้วจริงๆ สีส้มๆเมื่อกี้ปัดมาที่ตานะ เพราะสังเกตจากตาเอกเมื่อกี้นะคะ มันส้มๆ นี่เห็นไหม มองไม่เห็นเลยเลยหรือเปล่า นี่นะคะ แต่ว่าเราปัดมาแล้วนะคะ นี่ก็คือสี น้ำตาลนะคะ ต่อมานะคะ เราจะใช้แบบว่า มา ทาตรงหางตากัน เราจะใช้หัวแปรงแบบนี้นะคะ ในการที่จะทาสีน้ำตาลตรงหางตานะคะ เริ่มค่ะ เราใช้สีน้ำตาลเข้มสีนี้ เห็นไหมแก้มมันดูแบบ เฮ้ย เฮ้ยตาแบบธรรมชาติมากเลยจริงๆ คือแบบเหมือนกับ เฮ้ยไม่แต่งหน้า เราจะทาลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ แต่เราจะใช้สีที่อ่อนกว่านะคะ ในการทาด้านล่างก็คือสีนี้นั่นเอง เราใช้สีตรงกลางตัวนี้ในการทาตรงขอบตาด้านล่างนะคะ วันนี้เราจะไม่มีการกรีดอายไลเนอร์นะคะ เพราะว่าเราจะแบบให้ดูแบบว่าตาเบาที่สุดที่จะทำได้นะคะ นี่ความแตกต่าง ดัดขนตากันนะคะ เริ่มเลยค่ะ ดัดขนตา เย้ แล้วก็ปัดขนตากัน ปัดแบบว่าอย่าให้เป็นก้อนนะคะผมผมไม่เกี่ยว ผม สำหรับตาเราเดี๋ยวขอดูหน้าอีกรอบหนึ่ง แก้มต้องปัดมากกว่านี้ ไม่ได้นะคะ หน้าซีดมาก นี่นะคะ ต่อมานะคะ เราจะทาปากนะคะ โดยการใช้อันนี้ ใช้ของ อี จูดี้ นะคะ ที่เราเคยใช้กันไป ในการทาแล้วก็จะเช็ดออกนะคะ พอทาลองของปากนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ของ The Body Shop นะคะ เป็นสีแบบยังไง อ่ะต่อค่ะ เนี่ยสีอย่างเงี้ยน่ารักกุ๊กกิ๊กดีเลยนี่ชิ้นเราจะทาแบบว่าบางๆคือลิปของ The Body Shop นี่แบบว่าเป็นลิปที่ทาแล้วแบบมันอันนี้มันจะแบบว่าดีดีนะคะ มันไม่มีสารเคมีเขาบอกว่ามันดีต่อปากจบแล้วนะคะ นี่สำหรับก็เป็นลุคที่ Makeup No Makeup นั่นเองนะคะ ก็คือแบบว่าจะดูแบบ ใสๆนะคะ ก็ตาก็ทรุดโทรมมากๆเลยนะคะ นี่ก็ดูเป็นอย่างนี้ น่าจะเหมือนนางเอกไหมไม่รู้นะคะ แต่นี่ก็เป็นลุคแบบใสๆแล้วนะคะ ตาม mission ที่ย่าคุณย่าขอมานะคะ คุณย่าก็จะไม่ต้องรอคลิปของน้องเฟรมคนนี้แล้วนะคะ หลานคนนี้นะคะ ก็ได้แล้วค่ะ ก็จบ mission นี้แล้วนะคะ ต่อไปทำอะไรต่อดี เราจะเปลี่ยนลุคค่ะ เราจะมาอีกลุคนึงนะคะ เป็นลุคของ เรื่องยงพันเหมือนเดิมเนี่ยนะคะแต่จะเป็นลุคของนางเอกที่แซ่บกว่าเดิมนะคะก็คือสีปากอะไรแบบนี้ค่ะก็เปลี่ยนแค่สีลิปนะคะเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะเปลี่ยนเป็นยังไง แล้วตานะคะจะต้องมีสีแดงๆนิดนึงนะคะดูเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลานะคะเริ่มค่ะ นี่นะคะมาดูกันนะคะว่าหน้าเหมือนหรือเปล่าเฮ้ยทำไมไม่เหมือนเฮ้ยทำไมไม่เหมือนวะเฮ้ยก็แต่งเหมือนนะ ไม่เหมือนเหมือนสิแกเราแต่งมาขนาดนี้เหมือนนะคะอ๋อใช่ค่ะเรามีอีกอันนึงนะคะเราจะต้องย่าขอมานะคะเราจะมาทำไอ้นี่กันคิโยมินะคะแบบว่ามาใส่สไตล์แบบว่าเกาหลีโคเรียอีกแล้วนะคะเริ่มค่ะเราขอทำตัวแอบเบลแป๊บหนึ่งโดยการไปทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ
한눈 팔지 마. 누가 뭐래도 내꺼 내꺼. 다른 여자랑 말도 섞지마. 난 니꺼 난 니꺼. 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 예! 일 더하기 이는 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 끼끼 귀요미, 끼끼 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미.
ทำแบบไม่ค่อยอะไรนะคะแบบอ่อนต่อโลกใสใส นี้นะ